สวัสดีค่ะวันนี้คะนิ้งจะมาทำเสื้อสีมัดย้อมนะคะ
ตอนนี้คะนิ้งกำลังทำอะไรอยู่คะ
ผสมสีมัดย้อมค่ะ
มีกี่สีคะ
6สีค่ะ ต่อไปหนูจะทำเอาเกลือใส่เข้าไปในน้ำนะคะ
ค่ะ
จับมือป้า
เพื่อกันสีตกใช่ไหมคะ
ค่ะ
สอง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จ๋า ก็คือมันไม่ลงนะคะ
อืม
<laughs> เจ็บไหมลูก
เออ ไม่ลง รูมันเล็กอะนิ่ง
ตายแล้วแหละ
โอเค
พี่คนเอาวันนี้
อยู่คะลูก
กำลังเขย่าค่ะ
ให้เกลือทำไมคะ
ให้เกลือมันละลายค่ะ
ค่ะเกลือมีสีอะไรบ้างลูก
มีสีส้ม
สีเหลืองอ่อนสี
ได้แบบกันไกล
สีเหลือง
ส้ม
กันไกล
อ่อนแล้วก็
สีชมนะคะ
สีชมพู
อันนี้สีเขียวแล้วคะ
สีเขียวกุ
เขียวมรกตค่ะ
ลีเมเลกดค่ะ
สีกรม
สีดา
กรมอะไร กรมท่า
โกมาท่านี่
สีบลูสีอะไรคะ
ส
ฟ้า
ี ฟ้า
แล้วก็สีเรดสีอะไร
สีแดง นะคะนี่สีแดง สีม่วง
สีชมพ
ชมูพู
ชมพู แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีดำ
สีกรมอะไร
สีกรมท่า
กรมท่า
สีกรม แล้วก็สีกรมท่า
แล้วก็เหลืองอ่อน
แล้วก็สี
แล้วก็สีเหลืองอ่อนค่ะ
ค่ะ เราจะมัดนะคะ เราก็ต้องเอาเสื้อมาชุบอะไรคะ น้ำอะไรคะ
นำเปล่า
น้ำเป้ล่า นะคะ ทำลายมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะม้วน
ม้วน อันนี้ม้วนสิ ม้วนได้ไหมลูก
ไม่ได้ เดี๋ยว
อ่ะ ค่ะ
ขอซ่อมหน่อย
แป๊บนึง
ยังใช้อยู่
อ๋อ
เรามันอยู่ในเสื้อ มะนาวมันอยู่ในเสื้อ
มะนาวอยู่ในเสื้อมันก็เปรี้ยว นิ้ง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 ดูที่แม่ เพราะพี่ไอเขาถ่ายติดนิ้งด้วย อันนี้โชว์
ลายเดียวกันหมดเลยนะ
โอเค ไอปิด ปิด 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 นิ้งต่อไปเป็นอะไรคะ
ไม่ต้องบีบนะ
เทสีใส่เสื้อนะคะ
ค่ะ
ว้าว อย่างน้ำหวานเลยนิ้ง ว้าว โอเค
ขอทำเป็นสีลุงได้ไหม
ได้ค่ะ
เสียได้อีกลูก
สีนะคะ
สี
ส้ม
อ่ะ
หนูขอถือเอง
ให้ป้าทำให้ก่อนลูก
โอ้ย
นิ้งนิ้ง
ได้แล้วปะ
จะถือ หนูจะไม่บีบ
อยากให้อ่ะโอเค
ตรงนี้ไม่ต้องเอาแล้วนะ ตรงนี้ไม่อยากเอา
อ่าพอแล้ว
เอาสีอะไรอีกลูกหรือพอแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไม่อยากพอ
ข้างหลังข้างหลังเอาสีอะไรคะ
ด้านนี้
เอาสีฟ้า
เอาสีฟ้าค่ะ
หนูถือเอง
ป๊าป๊าประคองให้ป๊าป๊าประคองลูก
ป๊าป๊าค่ะยาวหนูถือเอง
ค่อยๆนะ
ค่ะ
ค่อยๆ
ข้างหลังก็ต้องเป็นสีรุ้งเหมือนกัน
เอาเนี่ย
เป็นสีรุ้ง
พอแล้วลูก
สีรุ้งเหมือนกัน
ก็ใส่ถุงนะคะ เก็บไว้ 6-8 ชั่วโมงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วเรามาดูกันนะคะ โอเคไหม
โอเค
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
นะพี่ไอ้มัดให้นะ
ต่อไปเป็นการล้างเสื้อนะคะ
ช่วยกับป๊าค่ะแกะหนังยางออกก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
วางก่อนลูกวางก่อนค่ะ ล้างไปน้ำประมาณกี่รอบคะลูก
สองสามรอบค่ะ
สามรอบใช่ไหมคะ
เราขอดู
เดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ไหมคะ ป๊าทำให้ก่อนนะ
ไปอีก เมื่อไหร่หนูจะได้ทำอ่ะ
อืม
เนี่ย
อ่ะทำค่ะทำค่ะ
ว้าว
แล้วก็เทน้ำทิ้งก่อนค่ะ
ขอคันนี้หน่อย
เดี๋ยวก็ลูกเดี๋ยวเปียก
โอ้
อ้าว ไม่ของคันนี้ค่ะ
สวย
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวโชว์นะ
สวย
ให้โชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ
ใช่ไหม
อันนี้หันหน้าโชว์ค่ะ
นี่ก็คือเสื้อมัดย้อมของคันนิ้งสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ